Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head.
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาเล่นคีรานะครับ คือไอ้ฝั่งตรงข้ามมันกด nakroth มา ผมรู้เลยว่า น่าจะตึงนะครับ น่าจะตึงอยู่นะ แต่ว่า ผมก็เลยกดคีร่าดักไว้นะครับ เพราะว่า มันเคาน์เตอร์ได้นะเคาน์เตอร์ nakroth ได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ คือ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะตานี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะตึงมากนะครับ ตานี้เพราะว่า ทีมเขาอ่ะมีตัวต้นกลาง late เลยนะครับ นะ คือถามว่า nakroth มันเชิง late ไหมผมว่ามันเป็นตัวกลางแล้วก็ late นะครับส่วนแวนนะเป็นตัวต้น มาลอสก็เป็นตัว late นันตยาก็เป็นตัวต้นทีมเขาเหมือนจะเลือกตัวธรรมดานะแต่ว่าถ้าเล่นใน rank อ่ะคือโคตรเป็นตัวที่โคตรโกงนะครับผมบอกเลย นะอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าใน rank ไม่ใช่ในแข่งนะครับ คือ เล่นดีแต่ว่าทีมเราก็ใช่แพ้นะครับเพราะว่ามีรอเรียวนะครับ มันล้มแทงได้ง่ายๆครับโตโร่กับมาลอสเนี่ยอาจจะโดนรอเรียวลำแป๊บเดียวหมดนะครับ ด้วย passive รอเรียวนะครับถ้าเล่นกลางวงนะ โอเคผมก็ฝากไปก่อนนะครับจังหวะนี้ อันนี้ผมก็มาตี blue ตี red นะครับ อยู่ล่างมันจะมีประเด็นนะครับ เรื่องเด่นประเด็นร้อนนะครับอยู่ล่างนะครับ แล้วก็คีร่าผมจะล้วงแวนได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่า skill 2ของเรามันทำ มันดึงจังหวะให้แวนอะ stack หมดได้นะ อันนี้ผมลองเหยียบแวนดูนะโคตรแรงเลยนะครับผมน่าจะเหยียบตัวโลนะ มันจะได้ตายนะครับ เอาเดินมาให้คิวเฉยครับ อันนี้นันตยาดักพุ่มนะ โดนลอเรียว โชว์สเต็ปไปครับ ตอนนี้มังกรอยู่ล่างนะครับผมเข้าทางผมเลยนะผมถนัดเล่นแบบนี้นะ โอเค nakroth เข้าบูเรานะ เราก็ไม่ต้องกดสมัยนะเราก็มาเบียดคืนนะครับ โอเคพอได้แล้วเราก็ค่อยไปนะครับ อันนี้แวนเหมือนจะเอาผมวะทุกคน คือผมก็อยากลองวัดนะ อันนี้ลองวัดเลย โอเคไวโอได้ เมดเราวิ่งไปบนวะ โอ้โหถ้าเมดอยู่นะบอกเลยหมด มันจะหมดอะลำทีเดียวหมดอะ ทุกคนผมตายไป2ตัวนะแต่ว่าอาจจะได้เห็นแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ nakroth มาดันนะผมเวล9 nakroth เวลสุดนะครับ คือผมไม่กลัวนะผมบอกเลย แค่ nakroth นะ เนี่ยโซโล่ผมก็ไม่กลัวนะ คือผมมั่นใจในคีร่าผมมากเลยนะผมกล้าพูดได้เลยอะ โอเคครับผมมา ผมได้รองเท้าไอ้นี่นะครับ เป็นรองเท้ากันกายภาพนะ โอเคเราได้เลสอยู่นะครับ จังหวะนี้เพื่อนเล่นเผื่อผมเลือกแวนนะ ผมเล่นหินนะครับมุมหินนะเราก็ออกนะครับจังหวะนี้ โอเคนันตยามานะครับแวนตายแล้ว nakroth มันจะเล่นผมเหรอ ไปก่อน มันจะเล่นผมนะครับ สติเราต้องดีนะครับจังหวะนี้ nakroth โดนตันนะครับมันมาโดนขอบวงผมนะ โอเคผมไม่ค่อยกลัวครับ nakroth บอกเลย โอ้โหไม่มีบูนะครับกะจะมาบูสักหน่อย มาผม ให้เมตีป้อมไปครับ น่าจะได้อยู่หรอกมั้ง ถ้าไม่ได้นี้คือแบบโคตรพลาดนะแวนมาเรียกผมเหมียน้อยครับผมไม่อยากเข้าไปตีครับ ฟาร์มต่อนะครับ โอเค ผมเล่นเป็นฟอสการ์ดแล้วกันนะครับ เอาสุดว่ะ ไม่รู้ว่าบอกใครนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยดูแต่ป้อมนะครับ ผมไม่ค่อยดูตอนมันไล่นะ เดินนี้บันเจี๊ยบสิครับคีร่าอย่างนี้ ช็อตเมื่อกี้ช็อตเดียวจากจะแพ้นะครับกลับมาเนี่ย เอาอย่างนี้หวานเจี๊ยบนะ โอ้ทุกคนเมื่อกี้ทำไม skill ผมวิ่งชนมันไม่ทำ damage เลย ผมไปแล้วนะครับ มาเราก็มาเรียกมาก่อนนะ เห็นไหมครับทีมมันเล่นดีนะครับบอกเลยเราต้องแบบใจนิ่งๆเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นผมจะไหวไหมนะครับ ต้องกลับมาการกลางนะเดี๋ยวกลางแหกนะครับเดี๋ยวพอไม่คลองก็มังกรละจังหวะนี้ เราปล่อยเลยนะครับ dark นะครับยังไง8 นาทีก็ต้อง dark อยู่แล้วนะ ไม่ต้องเดายากเลยครับรู้เลยครับ มันจะได้เล่นเกมบุกนะถ้าได้ dark นะครับแต่ว่าถ้าได้มังกรมันก็จะ ดีเหมือนกันนะ เหมือนมันเป็นการวัดนะว่า คนตามเอามังกรเพื่อที่จะมี damage ขึ้นมาสู้นะครับ ก็สมดุลดีนะผมว่าส่วนตัว creep เข้านะครับแต่ว่าผมส่งคนนะครับ nakroth ลองเชิงครับผม ไปก่อน โอ้โหไม่มีใครไปกันป้อมเลยวะ แตกเลยครับ ผมอาจจะต้องเล่นเป็นเกาะน้ำแข็งนะครับเพราะว่ามีแวนนะ ตอนนี้ ยืนยากมากครับ แวนมันซอยแป๊บเดียวตายนะ โอเคครับผม โอ้โหผมโดนว่ะ ออกมาก่อนนะครับจังหวะนี้ อันตีหมดละ แต่ไม่เป็นไรครับ cooldown เร็วนะ10 วิ โอ้โหไม่มีมุมเล่นเลยวะ เราเลี้ยวตายแล้วด้วยดีตัวทีมไฟของเรา เอาไงดีครับ โอ้ผมอยากได้นันตยาครับ โอ้โหดูครับ ผมโคตรอึดนะ แต่ว่า ไม่มีคนตามได้นะครับ ตายเลย มาครับ nakroth จะไปกับผมเหรอ ผมมีทั้งฟอสการ์ดมีทั้งเกาะมีทั้งทุกอย่างเนี่ย nakroth กับแวนไม่ไหวกับผมนะครับถ้าไม่มาลุมนะ บอกเลย ผมเนี่ยระดับปรมาจารย์นะครับ เหมือนจะมีใครตีอะไรอยู่นะ โอเคหลบได้หมด โอเคผม สวยเลยช็อตนี้ โอเคมาผมได้เกาะละยืน ไหวชิวครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์คลิปก่อนนะ ทีมผมไม่ดูป้อมดูอะไรเลยนะ ไอ้พวกเลนข้างเนี้ย มาครับ พอผมมาดันมันบวกก็บวกแพ้นะ มาร้อนเดินมาใส่ผมเลยวะ เฮ้ยอย่างนี้น่าจะตายนะครับ อ้าวแวน หวานเจี๊ยบสิครับ มาดีเต็มคอมโบอะ สวยครับ nakroth แยกดันนะ มาผมไอ้นี่เลยนะ ผมใส่เลยอะเราเลี้ยวไปกันอยู่นะครับตัวไม่ตีป้อมควรเหมือนกันนะ ผมมาตัวตีป้อมเลยนะครับ กับ ไวโอนะ เหยียบไม่โดนนะครับ มันเป็นการหลอกนะครับ เห็นไหมเราได้ป้อมนะ นี่เหยียบโดนนะ nakroth มาโดนที่ผมเหมือนกันนะครับ โดนพลังผมเหมือนกันนะ ถอยก่อนนะครับตอนนี้ โอเคผมก็มากันบ้านนะ แป๊บเดียว15 นาทีแล้วทุกคน โคตรเดือดครับ มา เอาแวน ตายครับ เดี๋ยวกดโอฟมานะครับ แล้วก็วิ่งออกมา เล่นมุมหินนะครับขายของซื้อเกินนะครับ จับตอนนั้นไม่ทันผมดูนี่อยู่ ดูจังหวะเล่นอยู่ โอเค ตายครับ โอ้โห ทุกคน เดือดเกินจบได้ไหมวะ น่าจะต้อง แก๊กบอก dark วะ เนี่ยผมว่าจะไปเอา dark อยู่นะ แต่ว่าสองตัวนี้มันขึ้นหน้าแล้ววะ เอาไงดีครับ น่าจะทันอยู่มั้ง10 วิไม่น่าทันนะครับ โดนป้อม slow อยู่หรือเปล่า เอ้ยป้อมแตกแล้วนะลืม ทันปะวะคลิปเดินช้าเกินไม่น่าทันแล้วครับ โอ้เอาเปิด dark ไม่ได้ด้วยไง โอ้โหคลิปอันนี้ออกมากัน หมดเลยคลิปไปครับถอยเลยจังหวะนี้ คือทุกคน มันจะแพ้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีปาฏิหาริย์ไหมนะครับ มันจะมาจบแล้ววะ โอ้โห ทีมเขาก็จะฝืนจบเหมือนกันนะ มาลอดโดนละ นาคอสเปิด3ทางแล้วด้วย หยาบเลยครับงานนี้ เมื่อกี้ผมตายนะ โอ้โห เอาแวน โอโอกาสมาแล้วทุกคนปาฏิหาริย์ครับ มีคนหลุด อย่างนี้ต้อง dark แล้วครับ ตาย3อย่างนี้ โอ้ถ้าแวนยังอยู่ผมก็คงไม่กล้าเปิด dark นะ มาดูนะครับว่าจะไหวไหม เอาเฮ้ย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  ลุงจะไปตีบ้านเนี่ยกูจะเอา dark ดีวะเนี่ย เอา dark ดีกว่าชัวร์ดีกว่า มาครับ อย่างน้อย dark 100% ครับจังหวะนี้ โอเค อัดไว้ครับ อัดไว้นะ อัดไว้ เดี๋ยวผมเตรียมซื้อเกิดไว้เล่นนะครับ โอ้โห มันตีแรงมากนะ พวกนี้อะ ไปครับ แต่ว่าเรามี buff dark นะครับ buff god เราเป็นพระเจ้านะครับ ตอนนี้ god เอเนลนะ มาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ เจ็บไปดิ น่าจะตายนะครับ พลังแห่งก๊อตนะครับ ไม่มี ยังไงก็ยืนไม่ไหวนะ เอาดี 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 ติดเคี้ยวครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย